สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ได้รับของฝากถูกใจ จากช่อง Maywadee ปลูกผักบนดาดฟ้า ขอบคุณ น้องเมย์มากๆ นี่น้องเมย์ขายด้วยนะจ๊ะนี่คือชบาชบาเมเปิ้ล เป็นพืชที่กินได้ สรรพคุณดีเยี่ยม ฟอกเลือดได้ดีมาก นุ้ย ชอบอ่ะแบบอะไรที่ปลูกกินได้เนี่ยอย่างชอบเลยเป็นไม้ประดับด้วย เขาชอบแสงแดดนะและอย่างเงี้ยตัดปักชำน่ะ ง่ายๆแบบนี้ชอบเลยอ่ะขยายพันธุ์ด้วยการตัดปักชำจิ้มจิ้มจิ้มก็ติดอ่ะ โอ้สุดยอดดูไปดูไป อ้าวดูสิเนี่ยน่ารักจริงๆคนรักการปลูกนะ ของฝากอ่ะส่วนมากจะถูกใจก็เนี่ยพวกเมล็ดพันธุ์อย่างงี้ นะเมล็ดพันธุ์อย่างนี้ ต้นไม้แบบเนี้ย คือคนรักการปลูกนี่ ยิ้มเลย สุดยอดไหมสุดยอดเลย ตัดปักชำก็ติดง่ายเลยเนี่ยเตรียมกระถางเตรียมบ้านไว้ให้แล้ว จริงๆเตรียมไว้หลายกระถางมากเลยเพราะว่าจะเตรียม ปลูกเอ่อพวก ผักต่างๆ เอาละ ย้ายบ้านแล้วนะย้ายบ้านแล้วนะน้องเมย์ <laughs> ไปดูช่องน้อง Maywadee เออน้องเมย์อ่า Maywadee ปลูกผัก บนดาดฟ้านะทุกคน ตามไปที่ช่อง เอ่อ Maywadee ปลูกผักบนดาดฟ้า มาเดี๋ยวย้าย น้องชบาเมเปิ้ลก่อน โอเค เนี่ยฟอกโลหิต บำรุงผิวพรรณได้ด้วย ดอกเขาสวยนะ ไปหาข้อมูลสิเราไม่เคยปลูกนะแต่เราไปหาข้อมูลมาแล้วไง เออ เขาชอบแดดเขาชอบแดด โอ้โหสบายมากเลยตัดกิ่งปักชำ เดี๋ยวกันนะ เอาเอาออกกัน อย่างเงี้ยถ้าเกิดพืชผักชนิดไหนที่ตัดกิ่งปักชำได้ง่ายๆนะสบายมากเลยรู้ป่ะ คือเขาเกิดง่ายมาก ปักปักทิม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  เดี๋ยวก็ติด รากเยอะด้วย อืม เดี๋ยวพี่คือถ้าได้รับของพวกนี้มาต้องรีบทำคลิปก่อนนะ คือต้องรีบปลูกอะ เอานะอยู่ในกระถางเล็กๆไปก่อนนะจ๊ะ อุ้ยตายแล้วเลอะเทอะ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อืม มองไม่เห็นนะ นี่เดี๋ยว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 ให้อยู่ในนี้ก่อนนะ ให้อยู่ในกระถางเล็กๆก่อนนะจ๊ะ รอดแน่นอน ยิ่งมี รากแบบนี้ด้วยโหแข็งแรงแข็งแรง ตื่นเต้นมากเลยเคยเห็นนานแล้ว อยากได้เหมือนกันตอนแรกไม่รู้ว่ากินได้นะ พอรู้ว่ากินได้อุ้ยอยากได้ <laughs> คือจะเป็นคนแบบปลูกพืชอะไรก็ได้ที่มันกินได้อะ อืมแบบเป็นไม้ประดับสวยด้วย แล้วก็สามารถกินได้ด้วยมีประโยชน์ จะเป็นคนชอบปลูกพืชเนี่ยแบบนี้แหละ ทุกอย่างที่กินได้อะเข้าใจป่ะ สมุนไพรสมุนไพรกินได้เอามาบำรุงร่างกาย ปลูกแล้วก็สามารถ เป็นยาสามัญประจำบ้านช่วย รักษาโรคเอามาใช้ประโยชน์ ได้ อุ้ยถูกใจถูกใจถูกใจ เฮ้ยต้องถูกใจมากเลยนะน้องเมย์ เป็นตาฮัก จำได้ไม่เคยให้ที่อยู่น้องเมย์นะ จำได้เลยว่าไม่เคยให้ เพิ่งจะมา add ไลน์พี่เพิ่งจะ add ไลน์นี่พี่เข้าไปดูใน หาดูคลิปของน้องเมย์นะ หาดูว่าขยายพันธุ์ยังไงด้วย แล้วก็ไปหาข้อมูลอีกทีนึง เด็กๆอย่าไปใช้มือนะแต่ใช้มือไม่ได้นะต้องใส่ถุงมือตีมือหักรู้ป่ะ เฮ้ อย่ามาทำแบบป้าไม่ดี ป้าต้อม อันนี้ไว้ก่อนนี่แบบนี้ได้ละได้ละเห็นไหม ได้ละ เก็บก่อน นี่ ว่าจะส่งนู่นส่งนี่ไปให้น้องเมย์เนี่ย นี่ ที่อยู่เรา ใครสนใจแคปไว้นะ <laughs> เอาต้นไหนต้นไหนต้นไหน พืชผักเมล็ดพันธุ์อะไรแบบนี้ โอ้ไม่ค่อยอยากจะได้เลยนะทำตัว โชว์ที่อยู่หลา เออรดน้ำดีนะอัดตอนเย็น รับรองได้เช้ามาก็ตั้งตัวแล้ว เวลาย้ายกล้าปลูกผัก นู่นนี่นี่นั่น อันนี้รากเดี๋ยวต้องมากลบใหม่อย่าให้รากลอยแค่นั้นเอง ว้าวว่างอ่ะว่างอ่ะหูแบบจะไม่ได้ทำอะไรนะว่างอ่ะ หูถึงด้วยถึงนี่ ว่างอ่ะ เสียงดังยังเลยอ้วง เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค รอเจริญเติบโตแล้วก็ตัดกิ่งปักชำได้ ตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย เดี๋ยวจัดระเบียบให้นะจ๊ะ ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องเมย์ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะ ที่มีคำว่าสวนมีคำว่าเกษตรมีความว่าไร่ฟาร์ม นะ การ์เด้นอะไรแบบเนี้ย ทุกช่อง ฝากทุกช่องเลย คำว่าเกษตรคำว่าไร่คำว่าฟาร์มคำว่าสวนคำว่าผัก แล้วอะไร เออประมาณนี้แหละ ไปละทำงานต่องานบานตะเถือกโดยหัวฟูเลย ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกๆคน หาอะไรกินเสริมเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ตัวเองด้วย นะจ๊ะ แค่นี้นะ